สวัสดีครับ ตกปลาไม้สะพานครับ กะ วันนี้ วันที่ 29นะครับผม กะก่อนอื่นกะ ขอฝาก ผู้ที่เขามารับชมน้ำเนี่ยครับ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ยนะครับ กดติดตามไว้ เพื่อคลิปใดอยากเบิ่งก็จังเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้ โอเคครับลุ้นน้ำกันเลยครับ6:30ครับลงเบ็ดแล้วพอดี4คันครับ เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับแดด เดี๋ยว มาดูกันครับเปลี่ยนมุมกล้องก่อน เอาแล้วครับ จอดเซฟงามครับผมมาแล้วครับแต้มแรกครับ มาครับเสานี่ โอ้ หลุดพอดีครับ7 โมงพอดีครับ โอ้แดดวัน9 โมง ลงเบ็ด6:30 7 โมงได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ลุ้นกันต่อไปครับ อยู่บ่วะ เอาทันบ่บุ โอ้ย ของกันมาครับเอาบ่ทันซ้ำ หลุด โอ้ยเสียดาย เบ็ด เอาสเบ็ดปิวเลยครับวางหันครับ วัดบ่ติด ของกันอีกต่างหากเบ็ดขาดอีกต่างหากครับ <laughs> ไปต่อไหมครับวางหันเพิ่งลงเงียแล้วครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม เอาทันอีกวะ แต้มที่สองครับ จอดครับเสมงามครับ โอ้ เสียบ เกือบบ่ทะลุปาก วัดค่อยหลายครับ เกือบหลุดอีก แต่สองแต้มครับ แต้มที่สอง อย่างนี้ครับ เอาละครับ ปลากระมังบ่ กินควายบ่นี่ โอ้ ปลาจอกครับ ตากแดดครับ รุ่นนี้ ขึ้นครับ อุ้ย เป็นหยัง บ่ครับ มันหลุย วัดหลุย อุ้ย แม่นสิมีใส่อยู่บ่ นี่ตักแล้วครับ เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย เอา สี่ขีดอยู่ดอก เอา มาแล้วครับ เริ่มมีไส้แล้วครับ วัดหลุยว่าหัน พูดไปหนึ่ง อีกแต้มหนึ่งครับ แซมงามครับผม โอ้ ปลาเกือบขาด นี่ครับ โอ้ ลอยเลยว่ะ ใส่งามครับ เป็นแต้มหนึ่งครับผม ดึกคันมาหันลงไปครับ อีกคันหนึ่งก็กินเลยครับผม เพิ่มอีกแต้มหนึ่งครับ ดินแห้งแท้ ใส่งามครับ เข้าข้างปากพอดี ใส่บูบ่มีมาจากตัวบ่ ฮะกินน้ำปลาบ่ <laughs> เอาโทษ ผมเอาตากแดดนี่ละ <laughs> นี่ครับ ใส่ตากแดดครับ เอ้ย วัดเฝ้าแล้วป๋า <laughs> ดึงบิ๊กๆ วัดเฝ้าเสยครับ อันนี้บ่ตัดนะครับนี่ เอาลงคลิปเลย วัดเฝ้า บ่ กะมัง กะมัง ว่าอยู่ดินลึกๆ แน่นดวง ไปโพน้ำมาครับ ฮ้อนคักหลาย ครับ มาปลากะมังกินพอดี เออ บ่เล่นน้ำก็บ่ได้ ฮ้อน ใส่สวยๆ ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ฮ้อนครับ ฮ้อน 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 ครับผม ผลงานครับ 10 ตัวครับ โอ้ ฮ้อนครับ แบตสิเบิด ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับผม แบตกะสิเบิดครับ แต่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอให้ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ โชคๆ มันๆ ครับผม สวัสดีครับ คลิปผมเป็นคลิปใหม่ซุมื้อนะครับผม ผมถ่ายแล้วผมก็ตัดลงเลยนะครับผม สวัสดีครับ